รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
จังหวัดชุมพรหน่วยแพทย์พอสว ชุมพรลงพื้นที่ให้บริการประชาชนตำบลคอนอำเภอสวีจังหวัดชุมพร หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพอสว จังหวัดชุมพร ลงพื้นที่บริการประชาชนณโรงเรียนบ้านเขาล้านหมู่ที่ 8 ตำบลคอนอำเภอสวี จังหวัดชุมพร โดยให้บริการช่วยเหลือประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกลคมนาคม ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจรักษาโรค หน่วยทันตกรรม หน่วยแพทย์แผนไทย หน่วยให้ความรู้และประชาสัมพันธ์ด้านการรักษาพยาบาล การป้องกันโรค การส่งเสริมสุขภาพ และการฟื้นฟูสมรรถภาพ โดยนายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วย นางพันนกรชูกิติวิบูลย์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพร นายแพทย์อนุทองแดงนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดชุมพรลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการให้บริการพี่น้องประชาชน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการแพทย์ การสาธารณสุข อันเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ และปวงชนชาวไทย นานานับประการ ทั้งทางด้านการศึกษา การสาธารณสุข การสังคมสงเคราะห์ประชาชนผู้ยากไร้มาโดยตลอด กับพระราชกรณีจริยวัตรที่พระองค์ทรงเอาพระทัยใส่และดูแลราษฎรผู้เจ็บไข้ได้ป่วย และผู้ยากไร้และทรงจัดตั้งมูลนิธิ แพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ ซึ่งมีพลังของอาสาสมัครอยู่ทุกจังหวัด ทุกอำเภอทุกตำบลตลอดจนถึงระดับหมู่บ้าน ที่พร้อมจะสนองพระราชดำริ ในการออกหน่วยให้บริการทางด้านสุขภาพ ด้านสังคมสงเคราะห์ ด้านการศึกษา และด้านการสาธารณกุศลต่างๆ แก่ประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตทุรกันดารและห่างไกล ทรงจัดตั้งหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อพุทธศักราช พ.ศ. 2512 พร้อมกันด้วยการจัดตั้งสถานีรักษาทางวิทยุ ทรงโปรดให้รักษาพยาบาลโรคเฉพาะทางและทันตกรรม สำหรับจังหวัดชุมพร ได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน พระราชานุญาตให้เป็นจังหวัด พอสว เมื่อ พ.ศ. 2512 ในลำดับที่ 14 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือให้การรักษาป้องกันโรค ส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกลคมนาคม จึงจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีการให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป โรคทางช่องปาก และบริการทันตกรรม ตลอดจนชี้แจงข้อมูลข่าวสาร รณรงค์ให้ความรู้ต่างๆ แก่ประชาชน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดี ทั้งนี้ยังเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอีกด้วย